สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ รายการออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ วันนี้ผมมานะเติมใจ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้ครับที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกันครับมีชื่อว่า คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ เอ ไอ ครับ หรือ Understanding AI Vocabulary คุณผู้ฟังทุกท่านครับ ในทุกวันนี้ครับ เทคโนโลยีมีความก้าวหน้ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็ทุกครั้งครับที่มีการปฏิวัติทางเทคโนโลยี หรือว่าอุตสาหกรรมอะไรต่างๆก็ตามครับ มักจะมาพร้อมกับคอนเซปต์ใหม่ๆ หรือว่าคำศัพท์ใหม่ๆ ในภาษาอังกฤษด้วยเช่นเดียวกันครับ วันนี้ครับเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด แล้วก็มีความเกี่ยวโยงกับสังคมเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนเลย ก็คงจะหนีไม่พ้นเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ ไอ ครับ วันนี้ครับผมจึงมีหัวข้อที่เกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับ เอ ไอ นำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกันครับว่า มีคำศัพท์ไหนบ้างที่กำลังได้รับการกล่าวถึง แล้วก็มีการใช้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ในภาษาอังกฤษ แล้วก็ ในภาษาไทยเองก็คงจะทับศัพท์คำนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ขอก่อนที่จะไปถึงคำศัพท์นะครับ ขอพูดถึงคำว่า เอ ไอ กันก่อนเลยครับ เพราะว่าเป็นคำศัพท์ที่เป็นตัวตั้งต้นเกี่ยวกับในเรื่องนี้ครับ คำว่า เอ ไอ ครับ เป็นตัวย่อครับ มาจากตัว A กับตัว I เอ ไอ มาจากคำว่า artificial intelligence คำว่า artificial แปลว่าประดิษฐ์ขึ้นหรือว่าเทียม แล้วก็คำว่า intelligence แปลว่าความเฉลียวฉลาด หรือแปลว่าปัญญาก็ได้ครับ เมื่อนำสองคำนี้มารวมกันครับ artificial intelligence ก็มีคนบัญญัติไว้ครับว่าแปลว่าปัญญาประดิษฐ์ ปัญญาประดิษฐ์ครับ แปลไทยเป็นไทยคืออะไร ก็คือเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ได้รับการพัฒนาขึ้น แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้หลากหลายด้าน หลากหลายประเภทครับ เช่นเดียวกันกับความสามารถของมนุษย์ครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ความสามารถของ เอ ไอ อย่างเช่น ความสามารถในการเข้าใจภาษามนุษย์ครับ สามารถที่จะฟังแล้วก็พูดโต้ตอบกับมนุษย์ได้ หรือว่าอ่านข้อความแล้วก็เขียนโต้ตอบกับมนุษย์ได้ พูดง่ายๆก็คือความสามารถในการสื่อสารภาษามนุษย์ได้ครับ นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งครับ ตัวอย่างต่อมาครับ เอ ไอ ยังสามารถที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองได้ด้วยครับ บางครั้งครับ โปรแกรมเมอร์หรือว่านักเขียนโปรแกรมเนี่ยเขาไม่ได้เขียนโปรแกรมให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ แต่ว่า เอ ไอ ครับสามารถที่จะเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่ตัวเองเคยเจอได้ แล้วก็ นำไปสู่ครับการให้เหตุผลได้ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่ไม่เคยเจอมาก่อนได้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของความสามารถของ เอ ไอ ครับที่ได้รับการพัฒนาให้มีความก้าวหน้ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ครับ และตอนนี้ก็มาถึงคำศัพท์เกี่ยวกับ เอ ไอ กันครับ วันนี้จะนำเสนอทั้งหมดอยู่ สี่ คำครับ เป็นคำที่เจอบ่อย แล้วก็ทั้งในภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยก็ทับศัพท์กันด้วยครับ คำแรกครับ คำว่า เอ จี ไอ เอ จี ไอ ก็มาจากคำว่า เอ ไอ ครับ แต่ว่าเพิ่มตัว G เข้าไปครับ มาจากคำว่า Artificial General Intelligence หรือเรียกง่ายๆครับว่า General เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปครับ ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปก็คือปัญญาประดิษฐ์ที่มีความสามารถทัดเทียมกับความสามารถของมนุษย์ครับ นั่นก็คือสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ พัฒนาตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องเรียนรู้ตามที่มีโปรแกรมกำหนดเท่านั้นครับ เหมือนกับมนุษย์เลยนะครับ ที่มนุษย์สามารถที่จะเรียนรู้นอกเหนือไปจากสิ่งที่ตัวเองเคยได้ยินหรือว่าได้เรียนได้ อย่างเช่นครับ มนุษย์อาจจะสามารถอ่านหนังสือเพิ่มเติมได้ หรือว่าเข้าคอร์ส เข้าอบรมสัมมนาต่างๆ เรียนรู้เพิ่มเติมได้ เอ ไอ หรือว่า เอ จี ไอ General เอ ไอ ในที่นี้ก็เช่นเดียวกันครับ เดิมก็ถูกกำหนดโปรแกรมมาให้มีสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ แต่ว่าต่อมาครับ ตัวเองสามารถที่จะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ แล้วก็เก่งมากขึ้น เหมือนกับว่ามีความสามารถหลากหลายด้านมากขึ้นครับ ก่อนที่จะมาถึง เอ จี ไอ นะครับ จริงๆแล้วก็คือมี เอ ไอ แบบที่เฉพาะทางหรือว่าแบบจำกัดความสามารถเหมือนกันครับ แบบนี้จะเรียกว่าเป็น narrow เอ ไอ ครับ narrow เอ ไอ ก็คือ narrow แปลว่าแคบหรือว่าจำกัดนะครับ narrow เอ ไอ ก็คือ เอ ไอ ที่มีความสามารถเฉพาะทาง อันนี้คือในอดีตครับ หรือจะเรียกว่า weak เอ ไอ ก็ได้ครับ weak แปลว่าอ่อนแอ weak เอ ไอ ตรงนี้ก็คือ เอ ไอ อ่อนแอ ก็คือมีความสามารถที่จะจำกัดครับ หมายถึงว่าทำได้แค่ไม่กี่อย่าง ทำงานได้แค่ไม่กี่อย่างที่ถูกกำหนดมา ยกตัวอย่างเช่นครับ ในอดีตครับ มีคอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า Deep Blue Deep Blue ครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่สามารถเล่นหมากรุกได้ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของ Narrow เอ ไอ หรือว่าเป็น Weak เอ ไอ ครับ ก็คือถูกพัฒนาขึ้น ถูกสร้างขึ้นให้เล่นหมากรุกได้อย่างเดียว แต่ว่า Deep Blue ครับ ก็พัฒนาโดยบริษัท ไอ บี เอ็ม ครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็เป็น เอ ไอ ตัวแรกเลยครับ ที่เล่นหมากรุก แล้วก็เอาชนะแชมป์หมากรุกของโลกได้ ซึ่งแชมป์หมากรุกเนี่ยเป็นมนุษย์นะครับ เอ ไอ สามารถที่จะชนะได้ ถึงแม้จะความสามารถทำได้อย่างเดียวก็ตามนะครับ แต่ตรงนี้ก็เราก็เรียกว่าเป็น narrow เอ ไอ หรือว่า weak เอ ไอ สมมุติว่าจะให้ Deep Blue ไปทำงานอย่างอื่น อย่างเช่นไปแปลภาษาให้มนุษย์หน่อย Deep Blue ไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าถูกกำหนดมาให้สามารถเล่นหมากรุกได้เท่านั้น แต่ว่าหลังจากนั้นต่อมาครับ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าก็มีการพัฒนา เอ ไอ ขึ้น จนกลายมาเป็น เอ จี ไอ นะครับ ก็คือมีความสามารถทั่วไป สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ มีความสามารถทัดเทียมความสามารถของมนุษย์ แล้วก็ในอนาคตครับ เขาบอกว่า เอ จี ไอ จะมีความสามารถ เช่นเดียวกับมนุษย์ รวมไปถึงมีความรู้สึกนึกคิดด้วย ที่เรียกว่า consciousness จะมีการแสดงออกทางอารมณ์ เช่นเดียวกับมนุษย์ได้ด้วยครับ โดยบริษัทผู้พัฒนา เอ ไอ หรือว่า เอ จี ไอ ตรงนี้เขาก็มีเป้าหมายครับ บอกว่าการที่เขาพัฒนา เอ จี ไอ เนี่ยเพื่อที่จะให้มีความเฉลียวฉลาดมากขึ้น แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์เช่นเดียวกับมนุษย์มากขึ้น เพราะว่าในอนาคตครับ เอ จี ไอ ก็จะสามารถที่จะค้นพบความรู้ใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์ได้มากขึ้น แล้วก็พัฒนาศักยภาพ ยกระดับเศรษฐกิจระดับโลกให้สูงขึ้นไปด้วยครับ มาถึงคำที่สองครับของคำศัพท์เกี่ยวกับ เอ ไอ กันบ้างครับ คำนี้คือคำว่า bias bias คำนี้แปลว่าอคติครับ ก็เป็นคำที่มีมีอยู่เดิมอยู่แล้ว แล้วก็มีความหมายอยู่เดิมอยู่แล้ว ก็คืออคติ หรือว่าความลำเอียง เวลาที่ตัดสินใครอย่างไม่ยุติธรรมแบบนี้ครับ โดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้ใช้เหตุและผล แล้วก็เรียกว่า bias หรือว่าอคติความลำเอียง เนื่องจากว่าครับ เอ ไอ ต้องเรียนรู้จากมนุษย์ครับ โดยที่ข้อมูลตั้งต้นเนี่ยก็คือมาจากข้อมูลหรือว่าชุดข้อมูลที่มนุษย์เป็นคนป้อนเข้าให้ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือไม่ว่าจะเป็นตำรา จะเป็นข้อมูลดิจิตอลเป็นออฟไลน์ออนไลน์ อะไรก็ตามครับ ล้วนมาจากมนุษย์ทั้งหมดที่ เอ ไอ เรียนรู้ครับ แล้วก็คราวนี้ครับ เนื่องจากว่าข้อมูลที่มาจากมนุษย์นั้น หลายๆ ครั้งเลยก็อาจจะมีอคติมีความลำเอียงจากมนุษย์ พอ เอ ไอ เรียนชุดข้อมูลเหล่านี้เข้าไปครับ แน่นอนว่า เอ ไอ ก็เรียนแล้วก็ซึมซับเอาอคติของมนุษย์ไปด้วย เวลาที่ เอ ไอ ครับไปวิเคราะห์ไปประมวลผล หรือว่าไปนำเสนอข้อมูลต่างๆ ก็จะหนีไม่พ้นในการนำเสนอข้อมูลที่มีอคติ แล้วก็มีความลำเอียงเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นครับคนที่ใช้ เอ ไอ ต่อไปในอนาคต หรือว่าในปัจจุบันนี้ก็ตามครับ ข้อมูลที่พวกเราได้รับครับก็อาจจะมีอคติของ เอ ไอ ด้วย อคติก็อาจจะมีหลายด้านครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ อคติทางเชื้อชาติ ที่เรียกว่า race bias คำว่า race ก็แปลว่าเชื้อชาติ race bias ก็คืออคติทางเชื้อชาติ นอกจากนี้ครับอาจจะมีอคติทางเพศ ที่เรียกว่า gender bias gender bias คำว่า gender แปลว่าเพศครับ เอ ไอ ก็ได้รับข้อมูลที่มีอคติมา ก็อาจจะนำเสนออะไรที่มีอคติด้วย แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้สำคัญมากเลย บางทีอาจจะมีข้อมูลที่มีอคติทางวัฒนธรรม หรือที่เรียกว่า culture bias คำว่า culture แปลว่าวัฒนธรรมครับ แล้วก็คราวนี้ครับในอนาคตถ้า เอ ไอ พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ เอ ไอ ก็อาจจะเป็นผู้ตัดสินว่าจะให้ข้อมูลไหนแก่ใครด้วย ถ้าเกิดว่า เอ ไอ มีอคติ แล้วก็มีอคติกับผู้ใช้งานบางกลุ่ม อย่างเช่นกับเพศนี้ หรือว่าเชื้อชาตินี้ หรือว่าวัฒนธรรมนี้ เอ ไอ เขาอาจจะตัดสินด้วยตัวเขาเองครับว่า เขาจะให้ข้อมูลกับกลุ่มคนนี้หรือไม่ให้ ตรงนี้ครับก็อาจจะเป็นการจำกัดการเข้าถึงข้อมูล แล้วก็โดยที่แต่ละกลุ่มคนก็อาจจะมีการเข้าถึงข้อมูล มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลมากน้อยแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับอคติของ เอ ไอ ด้วยครับ ตรงนี้สำคัญมากๆ ครับ แล้วก็มาถึงคำที่สามครับ คำศัพท์เกี่ยวกับ เอ ไอ คำว่า ghost ghost คำนี้ก็เป็นคำที่มีอยู่เดิมแล้วเช่นเดียวกันครับ ghost แปลว่าผี หรือแปลว่าวิญญาณ หรือแปลว่าจิตวิญญาณก็ได้ครับ สำหรับมนุษย์แล้วนะครับ ร่างชีวิตประกอบด้วยร่างกายกับวิญญาณ เมื่อร่างกายตายลงไป ก็จะเหลือจิตวิญญาณ หรือว่าที่บางคนเรียกว่า ghost ตรงนี้ครับสำหรับ เอ ไอ ก็เช่นเดียวกันครับ ก็มี เอ ไอ ghost หรือว่าจิตวิญญาณทาง เอ ไอ ในปัจจุบันนี้ครับเราอยู่ในยุคที่เรียกว่ามนุษย์สามารถที่จะมีความเป็นอมตะได้ แต่ว่าความเป็นอมตะนี้อยู่ในรูปแบบดิจิตอลครับ หรือที่ในข้อความภาษาอังกฤษครับเรียกว่า people can gain a form of digital immortality คำว่า digital immortality ก็คือความเป็นอมตะในรูปแบบดิจิตอลครับ ซึ่งแบบนี้ครับเรียกว่า เอ ไอ ghost สำหรับกระแส เอ ไอ ghost ครับก็ตอนนี้ก็มีกระแสมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับที่จะมีการมีชีวิตหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่ามีชีวิตดำรงอยู่ในรูปแบบของ เอ ไอ Ghost ยกตัวอย่างเช่นครับ กระแสที่มีการสร้างแบบจำลองภาพสามมิติขึ้นมาที่เราเรียกกันว่า holograms อย่างเช่นครับ การสร้าง holograms ภาพสามมิติของศิลปินที่มีชื่อเสียง หรือว่าดารานักร้องที่มีชื่อเสียงที่เสียชีวิตไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่นครับ นักร้องที่ชื่อว่า Elvis Presley เป็นนักร้องที่ได้รับฉายาว่าราชาแห่ง Rock and Roll ก็มีการสร้าง holograms เป็นภาพสามมิติขึ้นมาของ Elvis Presley กำลังแสดงคอนเสิร์ตอยู่เป็นภาพสามมิติขนาดเท่ากับตัวจริงที่เขามีชีวิตอยู่เลย ตรงนี้ครับแม้แต่นักแสดงบางคนที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ อย่างเช่นทอมแฮงส์เขาก็ยังกล่าวด้วยว่าเขาคาดว่าในอนาคตครับเมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้ว เขาคาดว่าเขาจะยังแสดงในภาพยนตร์ได้อยู่ โดยเป็นแสดงในรูปแบบ เอ ไอ Ghost ก็คือสร้างแบบจำลองสามมิติขึ้นมา แล้วตัวเขาก็ยังคงอยู่ในภาพยนตร์ถึงแม้ว่าในอนาคตเขาจะเสียชีวิตแล้วก็ตาม อย่างไรก็ตามครับกระแส เอ ไอ Ghost ที่ว่ามานี้ครับก็ทำให้เกิดข้อถกเถียงทางจริยธรรมมากมายหลายข้อเลย ยกตัวอย่างเช่นครับคำถามที่ว่าใครควรจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ทางดิจิตอลของผู้เสียชีวิตครับ หรือว่า who owns the digital rights to a person after they are gone ใครที่จะเป็นผู้มีสิทธิ์ใช้ holograms หรือว่าแบบจำลองสามมิติ ใครที่จะมีสิทธิ์ใช้ ดิจิทัลหรือว่า เอ ไอ Ghost ของผู้เสียชีวิตคนนั้น ตัวอย่างข้อถกเถียงต่อมาครับ อย่างเช่น จะเป็นอย่างไรหาก เอ ไอ ดำรงอยู่ ขัดกับเจตนารมณ์ของผู้เสียชีวิต หรือในภาษาอังกฤษก็คือ what if the เอ ไอ version of you exists against your wishes สมมุติว่าบุคคลนั้นเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่ามีการสร้าง เอ ไอ Ghost ของบุคคลนั้นขึ้นมา แต่ว่าการดำรงอยู่ของ เอ ไอ นั้นขัดกับเจตนารมณ์ของเขาของผู้เสียชีวิตไปแล้ว จะเกิดปัญหาอะไรตามมา จะมีการรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไร ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ และอีกตัวอย่างข้อถกเถียงหนึ่งครับ ก็คือการจำลองผู้เสียชีวิตให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในรูปแบบดิจิตอลเป็นสิ่งที่สมควรทำหรือไม่ หรือในภาษาอังกฤษครับ Is it okay to bring people back from the dead? ถ้าเกิดว่าบุคคลนั้นเขาเสียชีวิตไปแล้ว แล้วเราไปจำลองภาพสามมิติของเขาขึ้นมา ให้เขาสามารถที่จะสนทนาโต้ตอบกับเราได้ มาร้องเพลงมาพูดคุยกับเราได้แบบนี้ เป็นเรื่องสมควรแล้วหรือไม่ในเชิงจริยธรรม ตัวนี้ก็เป็นข้อถกเถียงในปัจจุบัน แล้วก็คาดว่าในอนาคตก็จะมีการพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ครับ และแล้วก็มาถึงคำที่สี่ครับ คำสุดท้ายครับ คำศัพท์เกี่ยวกับ เอ ไอ ซึ่งคำนี้เป็นคำที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คำนี้คือคำว่า hallucination hallucination คำนี้ครับแปลว่าประสาทหลอนหรือว่าอาการประสาทหลอน โดยในทางการแพทย์ครับ ประสาทหลอนคืออะไร คือคือการที่เกิดการรับรู้สิ่งต่างๆครับ ทั้งทั้งทั้งที่ตามความเป็นจริงแล้ว ไม่มีสิ่งที่รับรู้นั้นเกิดขึ้นอยู่ พูดง่ายๆครับ มีการรับรู้ทางประสาทสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆ อย่างเช่นครับ หูแว่ว ได้ยินว่ามีคนกำลังพูดคุยกับเราอยู่ ทั้งๆที่ไม่ได้มีการไม่ได้มีใครพูดคุยกับเราอยู่เลย แบบนี้ครับ เป็นตัวอย่างของประสาทหลอน หรือว่าเห็นภาพหลอน เห็นบุคคลอยู่ข้างหน้าเรา หรือกำลังคุยกับเราอยู่ ทั้งๆที่ไม่มีบุคคลนั้นอยู่เลย ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของประสาทหลอนอีกอย่างหนึ่ง หรือว่าการสัมผัสครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามีอะไรมาสัมผัสผิวหนังอยู่ มีอะไรมากัดมาสะกิดมาจับมาอะไรต่างๆก็ตาม ทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่มีสิ่งนั้นอยู่เลย ดังนี้ก็เป็นตัวอย่างของประสาทหลอน หรือว่าอาการประสาทหลอน คราวนี้ครับสำหรับในบริบทของ เอ ไอ ครับ เอ ไอ นะครับ แม้ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แม้ว่าจะเป็นดิจิตอล เป็นโปรแกรม เป็นซอฟต์แวร์ต่างๆ เอ ไอ ก็มีอาการประสาทหลอนได้ด้วยครับ ที่เราเรียกกันว่า เอ ไอ hallucination คราวนี้อาการประสาทหลอนของ เอ ไอ อย่างเช่นอะไรบ้างครับ ขอยกตัวอย่างโปรแกรม Chatbot โปรแกรมแชทบอทครับก็คือเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อให้สนทนาหรือว่าโต้ตอบกับมนุษย์ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผู้ใช้นะครับมีคำถามอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็พิมพ์ถาม เอ ไอ หรือว่าถามแชทบอทตัวนั้นไป แชทบอทก็จะโต้ตอบออกมาเป็นคำตอบ มีการอธิบาย มีการยกตัวอย่าง มีการ อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายครับ แต่ว่าอาการประสาทหลอนของ เอ ไอ คืออะไรครับ ก็คือคำตอบหรือว่าข้อมูลที่ เอ ไอ ให้นั้นกับเรานะครับ เป็นข้อมูลที่ไม่มีอยู่จริงครับ หรือเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง พูดง่ายๆก็คือว่า เอ ไอ เนี่ย make ข้อมูลขึ้นมาเอง สร้างข้อมูลที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมา อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เอ ไอ เวลาที่เราให้คำตอบกับผู้ใช้งานเนี่ย เอ ไอ รู้สึกว่ามีความมั่นใจมาก ถามปุ๊บตอบอย่างรวดเร็ว อธิบายอย่างเป็นหลักการมีขั้นมีตอนเป็นเหตุเป็นผลต่างๆ ทั้งๆที่บางครั้งครับ หรือว่าหลายๆครั้งเนี่ย ข้อมูลนั้นไม่ถูกต้อง ข้อมูลนั้นไม่มีอยู่จริงครับ กรณีแบบนี้แหละครับ ที่เรียกว่า hallucination หรือว่าอาการประสาทหลอนของ เอ ไอ ครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ มีเคสที่ได้รับการกล่าวถึงอย่างบ่อยครั้งเลย ก็คือมีนักเรียนคนหนึ่งครับ ได้ทำการบ้านอย่างหนึ่ง ได้รับการบ้านจากอาจารย์ที่โรงเรียนหรือที่มหาลัยก็ตามนะครับ อาจารย์ก็กำหนดให้ไปเขียนเรียงความมา แล้วนักเรียนก็เอาโจทย์ที่อาจารย์กำหนดให้เนี่ยไปถาม เอ ไอ แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยแชทบอทเนี่ยเขียนเรียงความมาให้เลย ก็คือไม่ได้ทำการบ้านด้วยตัวเอง เอาโจทย์ที่อาจารย์ให้มาไปให้ เอ ไอ ทำให้ ปรากฏว่าครับอาจารย์ก็จับได้ว่านักเรียนคนเนี้ยใช้ เอ ไอ ในการเขียนบทความ เพราะอะไรครับ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ย สร้างข้อมูลที่ไม่ถูกต้องขึ้นมา แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไปสร้างรายการอ้างอิงที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมา อย่างเช่นครับบรรณานุกรมต่างๆ มีการอ้างอิงชื่อผู้เขียน อ้างปีที่เขียน แล้วก็ชื่อเรื่องบทความอะไรต่างๆ ทั้งๆที่ข้อมูลนี้ไม่มีอยู่จริงเลย ตรงนี้ก็เป็นอาการที่ เอ ไอ เกิดอาการประสาทหลอนหรือว่า hallucination แล้วสุดท้ายนักเรียนก็ถูกจับได้นะครับ ก็ตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างที่พบบ่อยครับ หรือว่าแม้แต่ที่ ประสบการณ์ตรงที่ผมใช้ เอ ไอ หรือว่าแชทบอทมาก็ตาม ตรงนี้ก็เจอบ่อยมากๆเลย บางครั้งครับเราก็ถามข้อมูลที่เป็นข้อมูลเฉพาะทาง อย่างเช่นข้อมูลทางหลักภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาศาสตร์ภาษาอังกฤษ ซึ่งต้องเป็นข้อมูลที่เป็นความรู้เฉพาะทางมากๆ เอ ไอ หลายๆ ครั้งครับก็ให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็อธิบายแบบไม่ถูกต้อง ยกตัวอย่างผิดๆก็มี ตรงนี้ครับมีที่มาจากอะไรครับ อาการประสาทหลอนของ เอ ไอ มีที่มาจากว่า ปกตินะครับ เอ ไอ เวลาเขาประมวลผลเนี่ยเขาจะต้องไปประมวลผลจากข้อมูลที่เขาได้เรียนรู้มาถูกไหมครับ แต่อาการประสาทหลอนเกิดจากว่า เอ ไอ เนี่ย คิดข้อมูลขึ้นมาเอง เกิดการแบบคาดการณ์ด้วยตัวเอง ไม่ได้ไปเอาข้อมูลที่ตัวเองได้เรียนรู้มา พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่า เอ ไอ เดาข้อมูลขึ้นมาเอง แล้วก็การเดาครับ อย่างที่ทุกท่านทราบครับ การเดาก็มีผิดมีถูก บางครั้งก็ถูก หลายๆ ครั้งก็อาจจะเกือบถูก แล้วก็บ่อยครั้งที่เดาผิดด้วย ตรงนี้ครับเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆครับว่า hallucination ของ เอ ไอ ก็คือ เอ ไอ มีอาการประสาทหลอน เพราะฉะนั้นครับผู้ใช้งานหรือว่าคุณผู้ฟังทุกท่าน หากท่านกำลังใช้ เอ ไอ อยู่ หรือว่าใช้แชทบอทอยู่ โปรแกรมไม่ว่าโปรแกรมอะไรก็ตามในปัจจุบันนี้นะครับ ที่ถามตอบ เอ ไอ ได้ ควรจะใช้อย่างมีวิจารณญาณครับ เพราะว่า เอ ไอ ไม่ได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องเสมอไป เพราะฉะนั้นก็ ผู้ใช้ก็ควรที่จะมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆอยู่บ้าง เพื่อจะได้ใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์คำตอบของ เอ ไอ ได้ด้วยครับ ซึ่งคำศัพท์ทั้งหมดในวันนี้ครับ จริงๆแล้วก็คือเป็นคำศัพท์แล้วก็ความหมายที่มีอยู่เดิมอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามีการนำมาใช้ในบริบทของ เอ ไอ ด้วย แบบนี้เรียกว่าคำศัพท์ที่มีความหมายกว้างออกในภาษาไทยครับ เรียกว่าคำที่มีความหมายกว้างออก ส่วนในภาษาอังกฤษครับ จะเรียกกระบวนการนี้ว่า semantic broadening หรือว่า semantic extension ก็แปลว่าการที่คำมีความหมายกว้างออก หรือว่าความหมายเพิ่มขึ้นจากเดิมครับ สำหรับวันนี้ครับก็ได้นำเสนออยู่ทั้งหมด สี่ คำครับ คือคำว่า เอ จี ไอ คำว่า bias คำว่า ghost แล้วก็คำว่า hallucination ปัจจุบันก็เป็นคำศัพท์ที่มีการใช้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีการทับศัพท์เมื่อเอามาใช้ในภาษาไทยด้วยเช่นเดียวกันครับ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีรวมไปถึง เอ ไอ ครับ ก็นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงต่างๆ แล้วก็การพร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับยุคสมัยของยุคดิจิตอลครับ รวมไปถึงการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆด้วย สำหรับวันนี้ครับ รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครับในครั้งหน้าครับ วันนี้ผมมานะเติมใจขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ